อ่ะครับสวัสดีครับดิฉันมาครับนี่เราจะตรวจเช็คซ่อมตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ Samsung นะครับ SAMSUNG Inverter รุ่นก็รุ่นนี้นะครับ ซูมกัน เอส ที สี่ สาม เค หก สอง สาม หนึ่ง นะครับ สิบห้าจุดหก คิว นะครับ เป็น SAMSUNG Inverter นะ ตอนนี้ถอดปลั๊กอยู่นะครับ ลูกค้าใช้เราไม่เย็น รุ่นนี้เป็นรุ่นปราบช่างอยู่นะ เสียบปลั๊กไปก่อนแกะฝาหลังแล้วนะครับ แผง อ่ะมีสองบอร์ดนะครับ บอร์ดไอ บอร์ดอ่า control ต่างๆอย่างนี้นะครับ บอร์ดอินเวอร์เตอร์อย่างนี้นะครับ ไอ ซี อ่ะบางคนเพื่อต้องใช้นะ ไอ ซี Supply แอล เอ็น เค สามศูนย์ห้า พี เอ็น นะครับ
ปิดประตูไม่เข้า
แล้วก็บิตไดโอดก็เบอร์นี้ แล้วก็มี capacitor
เห็นเห็นไหมล่ะ
เห็นเห็นครับเห็นครับ
โอเค
capacitor ก็อยู่นี่นะครับ ตัวใหญ่ เดี๋ยวเช็คดูอีกทีกัน ตอนนี้เสียบจับจะจับกระแสแอมป์นะครับ ตั้ง ยี่สิบ แอมป์อยู่ กลัวจะเป็นเย็นบ้างไม่เย็นบ้างหรือเปล่าเดี๋ยว ขึ้น หนึ่งจุดห้า นะ เสียง relay on ยังไม่มีอะไรกระพริบนะฮะ คอมเพรสเซอร์เดินนะ หนึ่งแอมป์ ขึ้นที่หนึ่งแอมป์ ศูนย์จุดแปด ตรงนี้น่าจะเคยซ่อมแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเคยไล่ระบบนะเป็นตัด แคปทิวตรงนี้ ดูค่าน้ำมันน้ำตรงถาดไม่มีนะ หรือว่ามันตันเหรอ ตรงถาดไม่มีน้ำเลย กระแสแอมอยู่ ศูนย์จุดห้าสาม เดี๋ยวต้องวัดดูแรงไฟที อืมท่อไม่ร้อน อ๋อตัวนี้มีที่วัดน้ำยาอยู่เนี่ยนะ มีวาล์วสวิตช์แล้ว เดี๋ยวต้องวัดน้ำยาดูกัน กระแสแอมได้นะ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสอง หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ เอ๊ะข้างตู้ไม่ค่อยร้อน แอมได้ตู้ไม่ร้อนนะ ไดเออร์ไม่ร้อนนะ แต่ท่อนี้ร้อนอยู่ ดูแล้วเคยล้างระบบแล้วนะครับ ตรง อี วี valve นี่นะ หรือ expand นะ expansion valve ก็ทำ แอมได้แต่ความร้อนไม่ได้ เดี๋ยวรอ speed อีกหน่อย ขึ้นมาที่ หนึ่งจุดสองสี่ สองห้า เดี๋ยวรอหนึ่ง ฝั่งนี้เริ่มร้อนนะครับ วัดน้ำยาดิ อันนี้มีนะ ไม่ตีลงนะครับใช้สองเก็บ คอมทำงานท่อไฮร้อน แต่เนอร์เย็น ครับเป็นยังไง กระแสได้กระแสขึ้นข้างเดียว หนึ่งจุด หนึ่งจุดสองห้า ฝั่งนี้เริ่มร้อน ฝั่งนี้เย็นนะครับเย็นเจี๊ยบเลย ร้อนข้างเดียว อ่ะ ด้านหน้าก็สิบเก้านี่นะ ตัวนี้ก็อยู่นี่ ปัญหาคือพัดลม เปิดมันจะตัดนะครับเดี๋ยว ปิด อ่ะเทสความเย็นก่อน ยี่สิบสี่จุดเก้า ข้างฝั่งนี้ไม่ร้อน กระแสก็ขึ้นตลอดนะ หนึ่งจุดสามห้า ร้อนข้างเดียว ท่อหายตรงนี้ร้อนอยู่ ตรงนี้ร้อน ครับ เดนเนอร์ไม่ร้อน หรือว่าหัวสอน หรือหัวสอนไม่ไม่ลงเดี๋ยว ต้องหมุนวาล์วสอนหนึ่งวาล์วสอนดันไม่สุดนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวลงประเด็น อืม อืม
แล้วพี่ระวังเดี๋ยว
นิ่งนะแต่ความร้อนไม่วัดไม่ได้ ความเย็นก็ลงอยู่นะครับแต่ลง ช้าๆอยู่นะ กระแสแอมก็ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะ ร้อนข้างเดียวน่าจะตันในระบบ แต่เนอร์ไม่ร้อน ร้อนข้างเดียว น่าจะเย็นน้อย คงต้องเจาะ ใส่ วัดไฮตรงนี้นะครับ มันก็ไม่ลงนะแต่มันไม่ดันไม่ขึ้นนะไม่รู้ตันอะไร ดันไม่ขึ้นโอ้แอมขึ้นหนึ่งจุด สี่เจ็ดแล้วนะครับ หนึ่งจุดสี่เจ็ดสี่แปดเลยห้าศูนย์แล้ว แอมเกินแล้วนะ ขอบนี่ร้อนอยู่ ไม่ร้อนมาก ฝั่งนี้ไม่ทั่วน้ำยาไม่ทั่ว กระแสขึ้นหนึ่งจุดห้า ฝั่งฝั่งนี้ร้อนจี เริ่มลงแล้วหนึ่งจุดสี่ เดี๋ยววัดดูไฟกัน เช็คไฟกันนะไฟตกไฟอะไรไหมนะเดี๋ยวกันเหนียว อ๋อ อ๋อต้องวัดโวตั้งโวลต์กัน ตั้งแอมอยู่ไปวัดนะ สองร้อยสิบแปดโวลต์ เดี๋ยววัด ดี ซี วัด ดี ซี จุดนี้นะบวกลบเท่าไหร่ ต้องไดโอดบิดนะครับ สองร้อยแปดสิบสาม ไฟก็ไม่ตกนะ ไม่ร้อนเลยไม่ได้ ไม่ผ่านนะ ร้อนข้างเดียวทอดปลั๊กแล้ว ดูน้ำยาย้อนกลับ เหมือน มันตันหรือคอมไม่มีแรงอัด มันร้อนก็น่าจะได้อยู่นะแต่ดันไม่ขึ้นนะ น้ำยาย้อนกลับเท่าไหร่สี่สิบ สี่สิบ พี ไอ เลยเหรอเดี๋ยวรอแป๊บนึง กลับเยอะเลยนะเนี่ย คอมร้อนจีแล้วนะครับ คอมก็เบอร์นี้นะ น้ำยาย้อนกลับร้อย สี่สิบ พี ไอ นะครับ โอเคปล่อยน้ำยาออกนะครับ <laughs> ปล่อยน้ำยาออกนะครับ ต้องเจาะเนี่ย ครับดอกสองขุนนะฮะเดี๋ยวช่างเจาะ จะแว็กโลแว็กไฮครับ
หนูไม่ต้องถามเขาแล้วเนาะ
ครับ
โอเคอะ
<laughs> เดี๋ยวก็จะใช้สว่านเจาะนะครับนี่เพิ่งทำระบบน้ำยามานะครับ ก็จะแว็ก ทั้งโลทั้งไฮนะครับ ให้นานที่สุด
ไม่ใหญ่นี่แหละ
เพราะมัน น่าจะตันนะครับ อาจจะตันความชื้นนะครับ
ไม่รู้ว่าว่ามอเตอร์ไซค์ไปนู่นข้างมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องก็จบแล้ว
ปล่อยน้ำยาหมดแล้วนะ ใช้สว่านลูกค้ามีสว่านพอดีนะครับเดี๋ยว เจาะตรงนี้แล้วครับตอนนี้จะมีกองอยู่นะครับ กองอยู่ก็จะใส่สแตนเนอร์เอ้ย วาล์วสอนจุดนี้นะครับเพื่อจะแวกทางท่อไฮนะครับ จาก cap tube มาเนี่ย
เนาะกว่าจะถึงวันนี้
<laughs> ครับ โอเคครับนี่เชื่อมแล้วนะครับบักกี้ไปแล้ว
น้องแมงแจ๋วแล้วไปซ่อมทั่วทิศทั่วแดน
ครับ
จริง
ใช่ใช่
วันนี้โผล่มาจากตรงนี้ไปตรงโผล่ไปทางนู้นต่อ
ใส่วาล์วสอนนะครับ โอเคหมุนให้แน่น ใส่ท่อไฮนะครับ เดี๋ยวจะแวกคัมทั้งโลทั้งไฮนะครับ โอเคโลนี่ไฮนี่ โอเคครับนี่ก็ต่อ สีเหลืองนะครับเข้าแวคคัมนะครับ โอเค แวคคัมสัก สามสิบนาที เอามาเล่าสู่ฟัง
จ้ะ
เพื่อ
มี
โอเคครับนี่แวคคัมเสร็จแล้วนะครับ ปิดเกตไฮเกตโลไว้นะครับ ต่อทางน้ำยาเดี๋ยวเปิดทางน้ำยาแล้วก็ไล่อากาศตรงนี้ออกนะครับ เติมน้ำยาเข้าระบบอีกทีหนึ่ง โอเคปิดเกตไว้นะครับไม่รั่วไม่ซึมนะ ไล่อากาศตรงนี้นะครับ ลองเปิด น้ำยาเข้านะ ท่อโล ตัวท่อไฮขึ้นไหมนะครับขึ้นนะ เปิดท่อไฮเข้าไปด้วยก็ได้ เข้าทั้งสองฝั่งเลยนะทั้งโลทั้งไฮเลย
มันมันน่าจะระบบที่มัน
สิบ พี ไอ ได้ยี่สิบ พี ไอ น้ำยาอาจจะมีน้อยนะครับ รอให้ไหลเข้าระบบแป๊บหนึ่ง
ใส่ไปเจอแบบไอ้พวกกดดัน
ใช่ใช่
ไปรองรับอารมณ์คนอีก
ใช่ครับผมอ่ะนี่เตือนนะฮะปิดเกตไฮนะครับ
อืม
สี่สิบแล้วนะครับ มีกระป๋องแช่น้ำหน่อยนี่นะครับ ยาแช่น้ำนิดหนึ่ง
ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสายตาเดินทางมา
โอเคปิดเกต
เดชายาก
เดี๋ยว
ไอ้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 ตกใจนะ
อืม
อืม
โอเค เสียบปลั๊กดูนะฮะ
มันจะเล่นดีนะ
อ๋อเดี๋ยวปิดประตูกันนะครับ อ้าวฝนตกอีก เป็น ศูนย์จุดเจ็ดแปด ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ อ่ะเริ่มทำงานแล้วนะ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ น้ำยาเริ่มดูด มาที่ศูนย์ ไฮอยู่หกสิบนะครับตอนนี้
แล้วอย่างนี้เยอะแยะไม่เยอะ
รอสปีดรอบแป๊บนึง ขณะนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วครับ
ไม่บอกแต่ไม่
โอ้ต่างจังหวัดก็น่าจะตกหนักแล้วตอนนี้ ศูนย์จุดสามสาม ตอนนี้
ส่งให้ตลอด
ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับ ไฟ power แดงติดนะครับ
ดูดู
on นี่หลอดหลอดไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ถอดออกหมดแล้วยังไม่รู้
เยอะนะ มันเหนื่อยเราไงมัน
ศูนย์จุดสี่สี่
ไม่
อยู่ รอนะครับ
เออ
รอความสปีดรอบขึ้น
ไม่ต้องให้ว่าอย่างนั้น
ศูนย์จุดสี่แปด อ่ะตอนนี้จับดูสแตนเนอร์นะเริ่มอุ่นๆนะไม่ร้อนมากนะ ตอนนี้กระแสรอบไฮมันอยู่ที่หกสิบอยู่ รอกระแสขึ้นนะครับ ก็น้ำมันนะ มาจากไหนเอ่ย ตอนเชื่อมนะ โอเค กระแสเพิ่มนะครับ ศูนย์จุดแปดสามแปดสี่ แล้ว เทนเนอร์เริ่มอุ่นๆนะครับไม่ร้อนมาก ตรงข้างตู้ฝั่งนี้เริ่มอุ่น อุ่นแล้ว ฝั่งนี้ก็อุ่นไม่ร้อนมาก กระแสขึ้นที่หนึ่งแอมป์แล้วนะครับ
ที่ส่งก็ของมาเคลียร์ของ
ศูนย์จุดเก้าเก้า กระแส หนึ่งจุดสองหก นะครับ
อายมากพี่
หนึ่งสองหกสองเจ็ด หนึ่งจุด สามศูนย์ ด้านนี้เริ่มร้อนแล้วเริ่มอุ่นๆ
ถามเขาไง
โอเคอ่ะความร้อนขึ้นแล้วครับ
มันไม่บอกว่ามาคุยวะ
ศูนย์ ลบสามสิบยี่สิบ ลบสามสิบ ตอนนี้ไฮขึ้นเก้าสิบแล้วนะครับ ทางนี้น่าจะผ่าน ตอนนี้เริ่มร้อนนะ strainer เลยร้อนแล้ว โอเค อย่างนี้โอกาสรอดสูง ร้อนละ ด้านนี้ร้อนละ ซ้ายขวาร้อนนะครับ ก็ไฮตอนนี้ก็อุ่นๆนะครับ
มาแล้วนะโอ้โหผมมากเลยว่าเลย
ความร้อนกำลังเพิ่ม
จะมา
กระแส หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดสองศูนย์ หนึ่งจุดสองสอง สองหนึ่ง ขึ้นขึ้นลงลง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง วัดความเย็นนะฮะตอนนี้ลง สิบแปดจุดหก นะครับ
ว่านหิวกินเลยนะลูก
นะครับนี่ สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ กระแส หนึ่งจุดหนึ่งสอง ยาก็ไม่ หายไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับ โอเค นี่ก็รอดูความเย็นอย่างเดียวนะครับ ครับนี่ความเย็น เก้าจุดแปด นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ ติดลบนะช่องฟิต เก้าจุดแปด องศา
เมื่อวานเห็นเคี้ยวแล้วนะมันแบบ
กำลังดูอยู่นะ มันขึ้นขึ้นลงลงอยู่
ไม่น่าซื้อน่าซื้อแต่ก็ไม่เอาแล้วมันไม่ได้ทำอะไร
กระแสแอมก็หนึ่ง หนึ่งแอมบ้าง หนึ่งจุดสอง ไอ้ หนึ่งจุดหนึ่งห้า หนึ่งจุดสองศูนย์ บ้างนะบางทีก็ลงไปที่ ศูนย์จุดแปด แอม ความร้อนก็อยู่ที่ร้อยนะครับ เลือกดูลบ ก็อยู่ประมาณลบสาม ลบสามสิบ ลบสี่สิบนะครับ ถ้ารอ ตัว strainer dryer ก็ยังอุ่นอยู่นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ความความเย็นยังไม่นิ่งนะครับเดี๋ยวรอบางจังหวะก็ความเย็นลงนะครับ สักพักก็รอ speed ขึ้นใหม่เนี่ย ขึ้นลงลงอยู่ เดี๋ยวรอดูอยู่นะครับ ก็ตามหลักต้องขึ้นไปเรื่อยๆนะ นี่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ เนี่ยจาก เก้าจุดแปด ลงมา แปดจุดสอง ไฮก็ยังปกตินะครับ ไฮอยู่ร้อยอยู่ ตอนที่ลงในกระแสจะลดลงนะครับจากหนึ่งแอมป์ลงมาที่ ศูนย์จุดแปด แปดเจ็ด นะครับเดี๋ยวรอ speed ขึ้นอีกรอบขึ้นขึ้นลงลงนะครับ
ยังเหลืออีกนะ เอาเข้าช่องฟิตไปแล้วตับแล้วก็เนื้อเนื้อหมูอีก
ละถึงจะหนีได้ช่าง
ยี่ห้อนี้มันดีไหมเลย
ก็ก็ดีครับเดี๋ยว ลบสิบนะครับตอนนี้ ตอนนี้เมื่อกี้มีเติมน้ำยานะครับใหญ่หน่อยต้องรอรอบที่มันเขาขึ้นนะครับ หนึ่งจุดสองศูนย์ เมื่อกี้
ทำอะไรต้องใจเย็นเนาะ
อ่าต้องใจเย็นพี่ซ่อมตู้เย็นนะยิ่งต้องใจเย็นพี่ <laughs> มันทำงานติดลบเยอะด้วยไงอันนี้ประมาณร้อยสิบนะ พี เอส ไอ ตอนนี้ สำคัญคือ strainer dryer ยังร้อนอยู่ ปรับสมดุลอยู่นะครับเนี่ย กระแสก็ หนึ่งจุดหนึ่งห้า บางทีก็หนึ่งศูนย์อยู่นะครับ อันนี้ดูอาการอยู่อ้าวอันนี้เมื่อกี้ไอ้ลบสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยว thermo อ่ะโอเคครับตอนนี้ขึ้นอีกนะครับลบสิบสองจุดสี่แล้ว อ่ะลองลองเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวต้องปรับสมดุล น้ำยาต้องเติมช่วงที่เขา speed ขึ้นนะ
เขาย้ายกลับบ้านไงเขาก็เลยขายหนูต่อไง
อ๋อ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์อยู่รอแป๊บนะ อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ลบยี่สิบแล้วนะครับผ่านละ เดี๋ยวดูกระแสแอมป์ตอนนี้
ไม่สวยก็ห้องฝาสี
อ่ะ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะตอนนี้
น่าจะคนส่ง
ศูนย์จุดแปดศูนย์
ใช่ แล้วมีคนลากเข้าไปข้างในอะแต่ไม่รู้
ลบยี่สิบแล้วนะครับความเย็น ความร้อนอยู่ที่ร้อยนะครับ
เลี้ยงเลี้ยงให้หลาน
เดี๋ยวดูก็อยู่ที่ศูนย์นะครับประมาณศูนย์หรือก็ลบลบสี่สิบนะ
ไม่รู้ว่าดูแลหลาน
โอเค ผ่านแล้วคราวนี้แมวก็จะ
อย่าอย่ายุ่งกับหลานหนู
ใส่สอนนะครับ
ป้าก็มา ป้ารักหลานกลับมามารับหลาน
ลองหมุนดูก่อนแน่นหรือเปล่านะครับ
เอาว่าลูกอ่ะว่ามากินลูก นี่นะคิดว่าเป็นต่างประเทศเลยนะต่างหลาน
เย็นแล้วเหรอ
เย็นแล้ว
เย็นแล้วครับ
โอ้ยช่างเก่ง
บอกแล้ว
ครับลบยี่สิบแล้วพี่
เนี่ยค้นหามาจากยู
เย็นก็ไม่รู้ว่าจะไงแล้วพี่
เนาะ
อ่านี่ติดลบยี่สิบเอ็ดแล้วนะ
มันเสร็จนานแล้วนะพี่แต่มันต้องนั่งเฝ้า
มัน
นั่ง
ก็ถอดปลั๊กนะครับ รอให้ ตัวแรงดันของท่อไฮลดนะฮะแล้วค่อยเสียบปลั๊กใหม่นะฮะ เพราะว่าต้องปิดตัววาล์วบริการจุดนี้นะฮะวาล์ววัดไฮนะครับ โอเคครับอ่ะนี่ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่นะ โอเคเดี๋ยวเลื่อนเข้าก็ ตอนนี้เขาปิดไปแล้ว โอเคไม่จะเอาไว้ที่เดิมไง
จ้ะ
โอเค เสียบปลั๊กโอเคอ่ะนี่นะครับ
ต้องนั่งเฝ้าให้มันหายเย็นหายอะไรเนาะ
เปิด อ่าเปิดก็จะเป็นไอนะครับ เย็นแล้วล่ะ
มีไอแล้ว
มีไอเลยครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ
เห็นไหมข้างใน